คำนี้ในกฎหมายแปลว่าอะไรสำหรับ EP นี้นะคะ จะพามารู้จักกับคำคำหนึ่งค่ะ ที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินในชีวิตประจำวัน แต่ว่าสำคัญมากนะคะ ในเรื่องของการเงินและก็การธุรกิจสำหรับคำคำนี้ค่ะคำว่าอาวัล คำว่าอาวัลเนี่ยเป็นคำที่ใช้ในกฎหมายว่าด้วยเรื่องของตั๋วเงิน ตั๋วเงินคือตราสารทางการเงินที่ใช้แทนเงินสดนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั๋วแลกเงิน ตั๋วสัญญาใช้เงิน หรือว่าเช็ค ถ้าเกิดเราพูดให้เข้าใจกันง่าย ๆ ก็คือการอาวัลเนี่ยคือการค้ำประกันการใช้เงินตามตั๋วเงินนั่นเองค่ะ หมายความว่าถ้าเกิดมีบุคคลบุคคลหนึ่งนะคะ หรืออาจจะเป็นบุคคลภายนอก หรือคู่สัญญาแห่งตั๋วเงิน เช่น ธนาคารนะคะ เข้ามารับรองว่าถ้าคนที่จะต้องจ่ายเงินตามตั๋วเงินนั้นเนี่ยไม่ยอมจ่ายผู้ที่รับอาวัลจะต้องชดใช้จ่ายแทนนั่นเองนะคะอาวัลมีหน้าที่คล้ายๆกับผู้ค้ำประกันค่ะ แต่ว่าไม่ใช่การค้ำประกันทั่วไปนะคะ จะใช้เฉพาะเรื่องของตั๋วเงินเท่านั้นนะในทางกฎหมายนะคะ การอาวัลเนี่ยจะต้องแสดงให้ชัดเจนบนตั๋วเงินนะคะ โดยมักเขียนคำว่าใช้ได้เป็นอาวัลหรือใช้ถ้อยคำอื่นที่มีความหมายในลักษณะเดียวกันนะคะ พร้อมกับการลงลายมือชื่อของผู้รับอาวัลค่ะ ในบางกรณีนะคะ เป็นการลงลายมือชื่อนะ บุคคลภายนอกลงไว้ที่ด้านหน้าของตั๋วเงินนะคะ กฎหมายถือว่าเป็นการรับอาวัลโดยสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะแต่มีข้อควรรู้ไว้อีกประการหนึ่งนะคะ ว่ากรณีลงลายมือชื่อของผู้จ่ายเงินหรือว่าผู้สั่งจ่ายตั๋วเงินเนี่ยจะไม่เป็นการอาวัลเพราะบุคคลเหล่านี้เนี่ยจะต้องรับผิดในฐานะคู่สัญญาแห่งตั๋วเงินอยู่แล้วนะคะ แล้วหลายท่านอาจจะมีข้อสงสัยว่าทำไมจะต้องมีการอาวัลด้วยล่ะ เพราะว่าช่วยเพิ่มนะคะ ความน่าเชื่อถือของตั๋วเงินนั้น แล้วก็ทำให้ผู้รับเงินเนี่ยมั่นใจมากขึ้นว่าคุณจะได้รับเงินนั้นตามที่ระบุไว้นะคะ ไม่ว่าจะได้รับเงินจากผู้จ่ายโดยตรง หรือว่าจากผู้ที่ได้รับอาวัลแทนนั่นเอง สรุปให้เข้าใจง่าย ๆ อย่างนี้ค่ะว่า การอาวัลนะคะ คือการรับรองหรือว่าการค้ำประกันการใช้เงินตามตั๋วเงิน ถ้าเกิดลูกหนี้ไม่ยอมจ่ายเงินนะคะ ผู้รับอาวัลจะต้องรับผิดชอบจ่ายแทนนั่นเอง อย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้นะคะ กับรายการคำนี้ในกฎหมายแปลว่าอะไรที่จะพาทุกท่านไปเรียนรู้คำศัพท์ทางกฎหมายที่เข้าใจยากให้เข้าใจง่าย และรู้คำศัพท์ทางกฎหมายเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคำไปกับสำนักงานกิจการยุติธรรมค่ะ